ราคาค่าตัวเจ้า XL Plus Cab ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 699,000 บาทครับ ราคาดีนะครับและคุ้มค่ากับการใช้งานนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Bas Fam Car นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า XL Plus ตัว Cab นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูได้เลยครับ ตัวนี้จะเป็นตัว XL Plus แบบตกแต่งนะครับ อันดับแรกเลยคือไฟนะครับ อันดับแรกก็คือ นี่ฮะ Daytime Running Light นะครับ แล้วก็มีไฟลูกแก้ว Devil Eye มาให้ด้านในแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสกู๊ป ลายม้า Mustang แบบนี้มาให้นะครับ นี่คือตัวตกแต่งที่สวยงามมากนะครับ เป็น XL Plus Cab ที่ใช้งานและดูเท่สปอร์ตเหมาะกับทุกคนครับ ด้านข้างนะครับ มีคิ้วล้อ 3 นิ้วแบบนี้เหมือนตัวพี่ใหญ่ 4x4 เลยนะครับ แล้วก็ส่วนล้อนะครับเป็นขอบ 16 แบบนี้ฮะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ด้านนี้ ยังมีบันไดมาให้เหมือนตัว Wildtrak 4x4 นะครับ ตัวนี้ก็มีเทอร์โบเดี่ยวมาให้ครับในเครื่องยนต์นะครับผม และตัวนี้มีการตกแต่งราวหลังคาด้านบนมาให้นะครับ แบบนี้ดูสวยงามดูเท่เหมือนตัว Wildtrak เลย ซึ่งตัวนี้เป็นตัว cab นะครับ การเปิดประตูเป็นอย่างนี้ฮะ เป็นตัว cab นะครับดูด้านในเลยฮะ ด้านในเหมือนตัว XLT เลยนะครับ ไม่แตกต่างกันมากนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ฮะ มาดูฝั่งนี้ นี่ข้างประตูเป็น texture การสัมผัสแบบนี้ครับ ดูเหมือน 6 มิติแบบนี้เลยสวยงามนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถเจ้า XL Plus ตัวนี้กันเลยนะครับ ส่วนภายในเจ้า XL Plus นะครับ อันดับแรกเลยผมจะให้ดูกุญแจนะครับ กุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับ เจ้าตัว XL Plus ตัวนี้นะ เป็นแบบนี้ เป็นแบบเสียบสตาร์ทนะครับผม แล้วก็อันดับที่2นะครับ หน้าจอเนี่ยเหมือนตัว XLT เลยครับดู หน้าจอดิจิตอลหมดเลย full ระบบเต็มระบบแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ปรับอุณหภูมินะครับ แล้วก็ปรับ ความแรงของพัดลมแอร์ touch screen ได้ฮะ นี่เลย แบบนี้เลย ตัวนี้ก็มี Apple CarPlay แบบไร้สายมาให้เหมือนกันนะครับผม นี่ดูได้เลย การตั้งค่าก็เหมือนระบบที่ผมเคยรีวิวเอาไว้ในคลิปแรกๆเลยครับ ไปดูได้นะครับ การตั้งค่า ช่องลมแอร์ฮะ เป็นแบบรังผึ้งแบบนี้สวยงามนะครับ texture ทั้งหมดนี่ดูได้เลย วัสดุดีมากครับ ถึงจะเป็น XL Plus วัสดุก็ไม่แพ้ตัวพี่ใหญ่เลยครับผม นี่ครับ ต่อไป ก็มีช่อง Type C มาให้ครับผม ตรงนี้แล้ว ตรงนี้ก็มีที่ชาร์จแบตเหมือนกันครับ นี่ เบาะตัว XL Plus ตัวนี้นะครับ จะเป็นเบาะผ้าแบบ ปรับเองแบบ อนาล็อกแบบนี้นะฮะแต่ก็ใช้งานได้นะครับผม แล้วเวลาเปิดฝาถังน้ำมันก็เปิดจากตรงนี้ได้ด้านคนขับหรือด้านคนนั่งได้เลยครับผม แล้วก็ตัวแคปความกว้างของมันนะครับ ก็คือ กว้างกว่ารถปกติอยู่แล้วครับผม นี่ครับ เป็นกล่องเอาไว้ซ่อนเงินได้ครับผม ถ้าลูกค้าคนไหนแบบ ผมไม่พูดดีกว่านะฮะนี่เป็นกล่องซ่อนเงิน หรือว่า จะแช่เครื่องดื่มก็ได้ครับ ใส่น้ำแข็งลงไปแช่ได้ ขับรถคนเดียว ผมว่าเท่นะ ตัวเนี้ย เหมาะกับการใช้งานนะครับ ออกเที่ยวได้ นะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้ฮะ เป็นแม่แรงมาให้นะครับผม แบบนี้เลย ตัวนี้แพงนะฮะเนี่ย ซื้อเองไม่ได้นะครับ ซื้อเองนี่เสียตังค์หลายบาทนะครับเนี่ย ปิดก็ปิดอย่างนี้ครับ แล้วก็ใช้เป็นตัวล็อกหมุนเอาแบบนี้เลย ครับผม ก็สามารถล็อกได้โดยง่ายดายครับ ประตูแคบเปิดได้2ฝั่งครับ แบบนี้ สำหรับราคาค่าตัวเจ้า XL Plus Cab ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 699,000 บาทครับ ราคาดีนะครับ และคุ้มค่ากับการใช้งานนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Bas Fam Car ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ